วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมะนาวค่ะ วันนี้มะนาวกับมะม๊าเจนจะทำอะไรคะ
ทำทำภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟลาวาค่ะ
และลาวาค่ะ
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
นี่
อันนี้อะไรคะ
อันนี้น้ำส้มสายชูนะคะ
อันนี้
อันนี้สีนะคะ
สีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารนะคะ อันนี้แล้วก็อะไรคะ
dropper ค่ะ
ดอกเบอร์นะคะ
เบกกิ้งโซดาค่ะ
เอ้า
แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ อ่า ส่วนผสม
แล้วก็
เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ
นี่
พี่นาจะมาทำภูเขาค่ะ ภูเขาไฟ แม่จะปั้นภูเขาไฟค่ะ นี่นะคะ
พนักมือนาเด็กค่ะ
ต้องให้แม่เป็นคนปั้นนะคะ เพราะว่าแม่ใช้ปูนยิปซัมตัวนี้ทำ
ค่ะ
นี่ปูนยิปซัมค่ะ
ค่ะ
ถุงละยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวแม่ไปผสมน้ำก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะพาพี่ดาวทำภูเขาไฟ แล้วเราจะทำภูเขาไฟลาวากัน แต่ว่าเราจะปั้นภูเขาก่อน ภูเขานี่แม่เอาขวดน้ำที่ตัดแล้วเนาะ ตัดอันนี้ออกแล้วก็มาเป็นข้างในปล่องภูเขาไฟ นี่ปูนที่เราผสมมานะคะ ปูนสามส่วนน้ำหนึ่งส่วน
นี่
ก็จะได้เนื้อปูนแบบนี้เอาสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ทำวันนี้ค่ะ
ภูเขาไฟลาวาค่ะ
ผู้ของไพกระบาค่ะ
อ่าใส่อะไรลงไปคะอันดับแรก
ใช่นี้ค่ะ
เบกกิ้งโซดาค่ะ
ที่สุดาค่ะ
ใส่ลงไปเลย เย่ต่อไปอะไรคะ
น้ำยาล้างจานค่ะ
น้ำยาล้างจาน
เข้าไป
ใส่ลงไป
นี่นะ
ค่ะ
นี่
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่สีผสมอาหารนะ หยิบ dropper ขึ้นมา อ่า บีบ บีบแล้วก็ปล่อย แล้วก็บีบลงไป โอเค สุดท้ายเราใส่อะไรคะ
ไม่ใช่น้ำส้มสายชูค่ะ
เด็กๆต้องใส่แว่นตาเพื่ออะไรคะเนี่ย
เพื่อให้สวยๆค่ะ
สวย ป้องกันมันกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เทลงไปเลย ค่ะ นี่นะคะภูเขาไฟลาวาของเรา ว้าว เป็นฟองขึ้นมาเลย
นั่นแหละ
นี่นะคะเป็นการเกิดปฏิกิริยาระหว่าง น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดานะคะ
ที่โซดา
ค่ะ
ลาวาไหลแล้วว้าวแบบนี้นี่เองเป็นไงภูเขาไฟลาวาอันนี้อันของพี่นาวนะ
ภูเขาไฟลาวาเสร็จแล้วค่ะ
ภูเขาไฟลาวาเสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อย่าลืมกด
ย กดไลค์กดแชร์ให้ให้น้องมะนาวกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ช่องช่องอะไรคะ
ช่องหมาเจนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย